ความโกรธเกลียดแค้นเปรียบเสมือนยาพิษที่เป็นกับดักทำให้เราติดวนลูปอยู่เรื่อยๆวนไปเรื่อยๆไม่รู้จักจุดจบจุดสิ้นสุดหรือทางออกเสียที มันเป็นการ ล็อกเราให้เราจมอยู่กับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต และเราจะไม่อนุญาตให้ตัวเองเป็นอิสระ จากสิ่งแย่ๆหรือสิ่งเลวร้ายที่เคยเกิดขึ้น ในอดีตนั่นเอง คุณเห็นด้วยกับผมไหมครับว่าเราทุกคนคู่ควรที่จะมีชีวิต ที่มีความสุขและเป็นไปตามที่เราปรารถนาทั้งในปัจจุบันและวันข้างหน้า แต่หากคุณยัง ไม่ปล่อยวางความเจ็บช้ำน้ำใจจากอดีตอยู่ สิ่งเนี้ยมันจะมากำจัดคุณจะมาล้างคุณจะมาฉุดคุณจะมา กินพลังชีวิตคุณ ในทางอ้อมไม่มากก็น้อย ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าคนคนหนึ่งเคยโดนดูถูกมาก่อน แล้วกลับเป็นการโดนดูถูกจากคนใกล้ชิดใกล้ตัว ซึ่งเขาไม่เคยคิดเลยว่าคนใกล้ชิดใกล้ตัวเหล่านี้จะมาดูถูกดูแคลนเขา อาจจะเป็นเพื่อนใกล้ชิดเพื่อนสนิท หรือพ่อแม่พี่น้องก็ว่าได้ แต่สมมุติว่าวันที่โดนตอกย้ำโดนวิพากษ์วิจารณ์โดนดูถูกดูแคลนนั้นมันจบไปแล้ว แต่หากเรายังเก็บสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกเจ็บช้ำหรือโกรธหรือแค้นหรือเกลียดในใจอยู่นั้น คุณว่าไหมในแง่หนึ่งเรากำลัง ทำให้ความรู้สึกนั้น เกิดขึ้นใหม่ทุกครั้งที่เรานึกถึงมัน แล้วเราจะนึกถึงมันผ่านการเล่นเทปของการโดนดูถูกนั้นใหม่ทุกครั้ง ในแง่นี้เราอาจจะพูดได้ว่าในนาทีเนี้ยในโมเมนต์เนี้ย การที่เราทำร้าย อ่ะการที่เราโดนทำร้ายนั้นน่ะมันมาจากเสียงภายในเราแล้วเห็นไหมครับ ผมอยากเสนอเป็นข้อคิดว่าเราทุกคนคู่ควร ที่จะได้เป็นอิสระจากสิ่งเหล่านี้ ในขณะเดียวกันอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือสมมติว่าคุณเคยโดนเอารัดเอาเปรียบมาก่อน เคยโดนหักหลังมาก่อน เนี่ยก็คล้ายๆกันนะจากคนที่คุณไม่คิดว่าเขาจะมีวัน เอารัดเอาเปรียบหรือโกงคุณหรือหักหลังคุณได้ใช่ไหมฮะนั่นในแง่นึงการโดนโกงมักจะมาในรูปแบบนี้มักจะมาจากคนที่เราไว้ ไว้เนื้อเชื่อใจถูกต้องไหมครับ แต่หากคุณไม่ให้อภัยเขา คุณลองสังเกตนะครับว่าทัศนคติของความ ระหวาดระแวงเหล่านี้ มันจะ ติดตามติดตัวเราไปไหม มันก็คงติดตามติดตัวเราต่อไปใช่ไหมครับแล้วดังนั้นเมื่อเราเจอคนที่ดีจริงๆที่เข้ามาในชีวิตเรา คนใหม่ที่ดีจริงๆแล้วเข้ามาในชีวิตเราเราจะคอยมองเขาผ่านเลนส์หรือผ่านสายตาหรือผ่านแว่น ที่คอย ระแวงเขา มันจึงเป็นการสร้างข้อจำกัด ในตัวเราเอง และข้อจำกัดที่จะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืนกับคนคนใหม่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับอดีตได้ คุณว่าไหม ทีนี้ผมไม่ได้บอกให้เราเปิดใจให้ทุกคนเข้ามาในชีวิตเราอย่างงมงาย หรืออย่าง ให้ใจเขาง่ายเกินไปไม่ใช่นะครับ แต่ผมแค่ต้องการจะโชว์ว่ามันมีความแตกต่างระหว่าง ยึดติดกับสิ่งเลวร้ายที่เคยเกิดขึ้นกับที่เคยเกิดขึ้นในอดีต กับการดำเนินชีวิต โดยปราศจากความกลัว ความโกรธ ความเกลียด ความแค้นเหล่านั้น ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะเสนอคือว่า คนที่เข้าใจชีวิตจริงๆจะเข้าใจว่า ท้ายสุดแล้วเขาควบคุมสิ่งอื่นที่เกิดขึ้นกับเขาไม่ได้ เขาควบคุมไม่ได้หรอกครับว่า แฟนจะนอกใจหรือเปล่าในแง่หนึ่ง เขาเขาควบคุมไม่ได้หรอกครับว่า คนรอบข้างรอบตัวเขาจะด่าเขาจะดูถูกเขาจะวิพากษ์วิจารณ์เขา แต่เขาควบคุมได้อย่างเดียวก็เพียงแค่ การที่เขาเลือกที่จะมองเหตุการณ์ ความรู้สึกที่เขาเลือกที่จะมีต่อเหตุการณ์นั้นและที่สำคัญ การเลือกที่จะรับมือกับเหตุการณ์หรือตอบรับ อย่างชาญฉลาด ที่วางอุเบกขาหากพูดภาษาทางบ้านเราทางพุทธ วางอุเบกขา คือใช้ความเข้าใจและความเมตตาเป็นที่ตั้ง ดังนั้นเรื่องนี้ก็ ต้องพูดถึงเรื่องของของการให้อภัยนะครับ เพราะหากเราจะก้าวข้ามความโกรธ แค้น เจ็บช้ำน้ำใจ เกลียด ได้เนี่ย มันคือการให้อภัยอย่างแท้จริง ไม่ใช่การให้อภัยในระดับตรรกะ แต่การให้อภัยในระดับของจิตใจ ซึ่งคือความเมตตานั่นเอง แล้วเราจะพบว่าสิ่งที่ลึกมากๆในการให้อภัยนั้นในแง่หนึ่งคือการให้อภัยตัวเอง เพราะมันคือการให้อภัยตัวเองให้หลุดพ้นจากการติดกับดักกับประสบการณ์แย่ๆในอดีต ผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับ หากใครเคยเจอประสบการณ์เหล่านี้มาก่อน จงถามตัวเองดูซิ พิจารณาจิตใจตัวเองดูซิ โดยไม่ตัดสินตัวเอง ว่าทำไมเราจึงยังโกรธอยู่ ยังไม่พอใจอยู่ ยังระแวงอยู่ ยังกลัวอยู่ เราจะต้องพัฒนาตัวเองไปอย่างไร เจริญและเติบโตในทางไหน เพื่อที่จะเป็นคนที่สามารถใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระจากอดีตให้ได้เสียที เพื่อที่จะไม่เป็นการสร้างข้อจำกัดในทางที่เราไม่ตั้งใจและไม่รู้ตัวให้กับตัวเองและความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดีที่พร้อมเข้ามาในชีวิตหากคุณพร้อมให้อภัยและก้าวข้ามความโกรธ แค้น เจ็บช้ำน้ำใจหรือเกลียด จากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต อีกครั้งนะครับ เราไม่ได้มีหน้าที่รับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา ต่อการกระทำที่คนอื่นทำผิดต่อเรา นั่นไม่ใช่ความผิดของเรา แต่เรามีหน้าที่รับผิดชอบต่อใจตนเอง แล้วที่เราเลือกที่จะมองเหตุการณ์ ตอบรับรับมือกับเหตุการณ์อย่างชาญฉลาด และการปล่อยวางเนี่ยอยู่ในหน้าที่รับผิดชอบของเราเสมอ มันเป็นทางเลือกและการเลือกที่ไม่มีใครสามารถบังคับ คุณได้ แต่คุณมีทางเลือกที่จะให้อิสรภาพตัวเองอย่างแท้จริง ฝากเป็นข้อคิดในคลิปวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ